สวัสดีครับวันนี้พี่น้องผมพามาบ้านสวนครับวันนี้ผมพาพี่น้องไปเอากล้วยอยู่ด้านหลังคอกเป็ดครับ
ตัดกล้วยหอม
ตัดกล้วยหอมครับผมไปไปเบิ่งกันเอ้า ตามมาเลยครับ อันนี้ก็จะมีอัน เด็กตัวน้อยมาครับผม ไปอันดูทางโน้นลูกไปไปไปดูกล้วยมาแล้วกล้ามา
<laughs> ไปดูตัดกล้วยกัน
เร็ว
ดูห่างๆดูห่างๆ
อันนี้จะเป็นไก่
พี่ยองยกหลานไว้นี่แหละนี่ยกหลานนั่งไว้ตรงนี้
เออ เอานั่งนั่งต้นกล้านั่งตรงนี้ลูก ให้เขานั่งรออยู่ตรงนี้
เออให้นั่งรออยู่ตรงนี้
อึ๊บ เอานั่งตรงนี้นะลูกเดี๋ยวลองไปเอากล้วยแป๊บนึงจับตรงนั้นแหละ
อ่านั่งรอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวออนเดี๋ยวออนจะไปตัดกล้วยก่อนนะ
กล้วย
อ่า
ตัวไหนเที่ยวนี้เหรอ
มีสองสองเครือเลย
ครับพี่น้องมาเพิ่งกล้วย เขาเรียกกล้วยหอมหอมอะไรอ่ะเธอ
กล้วยหอมสกลนคร
หอมสกลนะครับสวยเครือผมไง เอานี่เนาะ
ระวังระวังมันหล่นนะมันจะแตก
เอากับพอลงปุ๊บมันก็ปั๊บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> มีคนหัวเราะ
วางวางแห้งบ่ได้ครับมันจะหัก
สองต้นนั้นน่ะ
เอ้านี่พี่โอนี่หวีหนึ่ง
เครือหนึ่ง
เอิ้นมาเถือะเอิ้นเครือมันหวี
อืมตัดเลย
สวยครับเอาไปเอาไปตัดบ้าน เอาต้นลงก่อน
พอแล้ว
อันนี้ล่ะ ตัดออกครับ มันเกิดใหม่ ไป
เดี๋ยววิวับก็ไปพาเพื่อนมากิน
เคเบิร์กล้วยครับ เสร็จสิ้นภารกิจ
พี่องตัดตัดเครือสุกให้ตะเหมอหน่อย
ได้
เออหวีสุกไม่ใช่เครือสุกหวีสุก
เอาไม่เอาบ่ได้เอามีดน้อยมาติ
ไม่
อันนี้
ตัดยังไงว่ามันจะได้ไม่แตก ครับครับรอแป๊บหนึ่งครับลูก
มันต้องมีใบเลื่อยเดียว ใบเลื่อยเดี๋ยวไปดูใบเลื่อย
ทำยังไงอ่ะ
ใบเลื่อยมาตัดตรงนี้ โอ้ย
เอามาให้ลูกชายฉันกินสัก อันหน่อยสิ โอ้ยอย่างนี้เลยนะ สุกค่าเครือของแท้ แตกเลย
ไปตัดที่บ้าน
ได้
ไป
พี่องยกชูสิสองอันน่ะชูชูให้ดูสิ
นี่
โอ้โห
ไปบ้านเฮาครับ
ยิ้มหน่อยสิ
สวยงามอลังการ ไปโอเคจบเพียงคลิปเท่านี้ครับผม ดูกันสวัสดีครับ